ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่หลักฐานเด็ดปิดเกมน็อกลุงพลผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ทำถึงแก่ความตายเปิดข้อหาโทษหนัก เปิด3ข้อหาโทษหนักอ่วมหมายจับลุงพลคดีทำให้น้องชมพู่เด็กหญิงวัย3ขวบถึงแก่ความตายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวพรุ่งนี้ ในที่สุดหลังจากอึมครึมมาตลอดมากกว่า1ปีก็มีคำตอบเมื่อ1มิถุนายนที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้อนุมัติศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลหรือชัยพลวิภา อายุ 44 ปีลุงของน้องชมพู่ที่ขณะนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3ขวบชาวบ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารที่หายออกจากบ้านพัก เมื่อ 11 พฤษภาคม 63 และพบเป็นศพร่างเปลือย บนภูเหล็กไฟเขาสูงชันห่างจากบ้านพักราว 2 กิโลเมตรเมื่อ 14 พฤษภาคม 63 วันนี้ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติออกหมายจับ ที่ 53/64 ให้จับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลในข้อหาตามพฤติกรรมดังต่อไปนี้ 1. มาตรา 317 ผู้ใดโดยปราศจากเหตุอันสมควร พรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปีและปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 300,000 บาท 2. มาตรา 306 ผู้ใดทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีไว้ณที่ใด เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับประกอบมาตรา 308 ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา 306 เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตายหรือรับอันตรายสาหัส ผู้กระทำต้องระวางโทษที่บัญญัติไว้ในมาตรา 290 มาตรา 297 หรือมาตรา 298 นั้นประกอบมาตรา 290 ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี 3. มาตรา 150 ทวิ วงเล็บประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป เว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปีหรือปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยทุจริตหรือเพื่ออำพรางคดี ผู้กระทำต้องระวางโทษเป็น2เท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ มือปราบหูดำ ลั่น ไม่ต้องห่วง คดีนี้ไม่มีจับแพะ มือปราบหูดำ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล รองผบชน. มั่นใจคดีนี้ไม่มีจับแพะ ยืนยันคนร้ายคือลุงพล ชี้คดีนี้ใช้เวลา1 ปีไม่นานเลย แต่อาจเป็นเพราะประชาชนสนใจถึงดูเหมือนยาวนานมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หรือที่รู้จักกันในนามของมือปราบหูดำ ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่แถลงข่าวไปว่า คดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อ เนื่องจากจะต้องมีการหาหลักฐานในการแจ้งข้อหาพรากชีวิตผู้อื่น จนถึงแก่ความตาย เพราะ ในคดีนี้ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่ แต่มีพยานบ่งชี้ใน3ข้อหาที่ออกหมายจับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อ นอกจากนี้อดีตรองผบชน.ยังบอกด้วยว่า สิ่งที่ต้องสืบสวนกันต่อไปคือ 1. หาพยานหลักฐาน 2. หาตัวผู้ร่วมกระทำผิด 3. พยาน ส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครแน่นอน ใครจะไปกล้าเสี่ยง เพราะถ้าทำไปคนทำก็ติดคุก ยกตัวอย่างเส้นขนหรือเส้นผม3เส้นที่ตรวจว่าไปตรงกับลุงพลหรือคนใกล้ชิดของลุงพลนั้น มันเป็นหลักฐาน ที่เจอมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องตรวจให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปจับข้อหายัดให้คนโดยทั่วไปโดยพลการ ใครจะกล้าจับแพะ รู้ไหมว่าถ้าทำหลักฐานเท็จเพื่อจับกุมคนบริสุทธิ์นั้น ตำรวจจะมีโทษหนัก องค์กรก็จะเสียหาย ความศรัทธาก็เสียดังนั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการจับแพะ ตำรวจเขาจะทำอะไร เขามีบันทึกเป็นขั้นเป็นตอน เพียงแต่เขาไม่ได้บอก เพราะบางครั้งถ้าบอกออกไปนั้นจะทำให้คนร้ายไหวตัวทัน จนนำไปสู่การทำลายหลักฐานได้ อีกอย่างคดีนี้ใช้เวลา1 ปีไม่นานเลย แต่อาจเป็นเพราะประชาชนสนใจ ถึงดูเหมือนยาวนานมาก พลตำรวจตรีวิชัย สังประภัยกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ปทศ.แจ้ง5ข้อหา ลุงพลและแก๊งยูทูบเบอร์ เจอฟ้องรวม5ข้อหา ออกหมายเรียกพบอัยการ ปทศ.สรุปสำนวนสั่งฟ้องลุงพลพร้อมกับแก๊งยูทูบเบอร์รวมทั้งสิ้น 5 ข้อหา ออกหมายเรียกให้ไปพบอัยการจังหวัดมุกดาหารเพื่อส่งสำนวน พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือบก.ปทศ.เผยถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล และพวกอีก2ราย ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ ในฐานความผิด บุกรุกตัดไม้ในเขตป่าสงวน ก่อสร้างวังพญานาคในพื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ด้วยคณะพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนเสร็จสิ้นแล้ว มีความเห็นสั่งฟ้อง พนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกลุงพลและพวก ให้ไปพบพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ในวันที่ 17 มิถุนายนนี้ เนื่องจากการสรุปสำนวนมีความเห็นส่งฟ้องต่ออัยการต้องนำตัวผู้ต้องหาไปแสดงต่อพนักงานอัยการด้วย ปทศ.ได้ส่งฟ้องทั้งหมด 5 ข้อหา โดยลุงพลเจอ 3 ข้อหาประกอบไปด้วย กระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ ปีพุทธศักราช 2484 มาตรา 54 ในฐานความผิด กระทำการด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำลายป่า หรือเข้ายึดถือครอบครองป่า เพื่อตนเองหรือผู้อื่นกระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปีพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 ในความผิดฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัย ในที่ดิน ก่อสร้างแผ้วถางทำไม้ หรือกระทำการด้วยประการใดๆ อันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติ และร่วมกันทำไม้หวงห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาต มีไม้หวงห้ามไว้ในครอบครอง อันมิได้แปรรูป โดยไม่มีรอยตาค่าภาคหลวง หรือรอยตารัฐบาลขาย อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้ ปีพุทธศักราช 2485 มาตรา 11 และ 69 ส่วน 2 ยูทูบเบอร์มีความผิดในข้อหาร่วมกันทำไม้หวงห้าม โดยไม่ได้รับอนุญาต อันเป็นความผิดตามพรบป่าไม้ ปี 2484 มาตรา 11 ร่วมกันทำไม้หวงห้าม ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ อันเป็นความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อาจารย์ปรเมศวร์ยืนยัน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองไม่มีทางจับแพะ ออกโรงปรามทนายตั้ม ถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ จากทางรายการโหนกระแสได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี ในมุมของข้อกฎหมาย ซึ่งคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะหรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า ไม่ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแถลงเอง ไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง 8 ศพที่กระบี่ พังงา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง คำถามถัดมาจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเสียหน้าใช่หรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับ ท่านแถลงในมุมท่านนะ ว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ ก็อีกเรื่อง แต่ท่านทำเต็มที่ การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี คำถามถัดมา หมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่หรือไม่ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า นี่แหละคือประเด็น การทอดทิ้งเด็ก ทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกิน รูปคดีที่วาง ทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกัน ฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่ว เป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์ครึ่งเดียว แน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหม เขาพูดอะไร เราไม่รู้ ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครเห็นสักคน คำถามถัดมา ตอนแรกเขาบอก ไม่มีคนเห็น อาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็น อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าต้องมี ไม่งั้นตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมา อาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยหรือ อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพราก ต้องมีคนเห็น คนอาจเห็นทั้งหมดหรือบางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกัน เช่น คนนี้เห็นหลังแวบๆ คนนั้นเห็นตอนนั้นต้องมีเชื่อผมสิ